สวัสดีค่ะ ดิฉันยศวิไลพิมกา ผู้บริหารสาขาท่าตะเกียบนะคะ วันนี้เรามีพนักงานใหม่ จะมาสัมภาษณ์พนักงานใหม่นะคะ ที่เพิ่งเข้ามา ที่สาขาท่าตะเกียบนะคะ คุณพวงศิลป์หรือว่าพี่นุ้ยนะคะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ มีความรู้สึกยังไงที่ว่าเข้ามาสมัครเป็นพนักงานของเรา
อยากทดลองสินค้าตัวใหม่ คือว่าเป็นคนชอบทำไร่ทำสวน เกี่ยวกับเกษตรนี้ค่ะ อยากทดลองสินค้าตัวนี้ค่ะ
อืมแล้วเราเมื่อก่อนนี้พี่นุ้ยเอ่อ ทำอะไรคะก่อนหน้านี้
ทำนาค่ะ
อ๋อ พี่นุ้ยทำนาแล้วก็
ค่ะ
เคยใช้ผลิตภัณฑ์ อ่าตัวนี้มั่งก่อนหน้านี้ไหมคะ
ไม่ค่ะ ใช้ตัวอื่นค่ะ
อ๋อค่ะ แล้ว เอ่อพี่นุ้ย เห็นผลิตภัณฑ์ของเราแล้วเป็นยังไงคะคิดว่า
ก็ อยากจะทดลองใช้ดูค่ะ
ค่ะ แล้ว แล้วเรื่องเอ่อแผนการตลาดหรือว่าก่อนหน้านี้พี่นุ้ยเคยมีใครไปแนะนำพี่นุ้ยบ้างไหมคะว่าเรื่องแผนการตลาดหรือว่าผลิตภัณฑ์ของเราเคยเคยมี
ไม่ไม่มีค่ะ
ที่พี่มุ้ยเห็นทีแรกเนี่ยแล้วเข้าแล้วเข้ามา
ก็อยากจะอยากจะคิดทำ
ก็
เห็นก็ทำมันก็สนุกดี ก็อยากจะลองสินค้าตัวนี้ค่ะ
ค่ะ ก็คือนอกนอกจากนอกจากผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับปุ๋ยแล้วทางทางทางสาขาของเราก็ยังมีเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์เพื่อสุขภาพแล้วก็ผลิตภัณฑ์อาหารเสริมลดน้ำหนักอะไรด้วยเนี่ยค่ะ
ค่ะ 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 ก็จะเอา
ค่ะ
ผลิตภัณฑ์ หลายๆอย่างหลายๆตัวไปให้ เพื่อนๆญาติพี่น้องที่เขาทำไร่ทำสวนได้ใช้สินค้าตัวนี้ค่ะ
ก็ก็จะสินค้าของเราก็จะมีมีทั้งปุ๋ยเม็ดและผงนะคะแล้วก็จะมีอาหารพืชที่ให้ทางใบแล้วก็จะมี
ค่ะ
ยาที่ ดูแลรักษา รักษาโรคพืชด้วย
ค่ะ
ทางคุณมุ้ยนี่คิดว่า จะไปแนะนำที่ไหนบ้างอะคะ
ก็จะไปแนะนำเพื่อนๆที่เขามีไร่มันทำสวนผักสวนแตงแล้วก็มีฟาร์มหมูที่ในท่าตะเกียบเนี่ยแหละค่ะ
ที่ไหนบ้างคะ อ๋อค่ะแล้วก็ที่
แล้วก็ปลาจีน
อ๋อค่ะ
กระบิน
ค่ะ
จันทคามด้วยค่ะ
อ๋อค่ะดีเลยค่ะเพราะว่าที่ที่สาขาของเรานี่ก็ไม่ได้มีแค่ผลิตภัณฑ์เอ่อเกี่ยวกับปุ๋ยยาแล้วก็ เอ่อรักษาโรคพืชเราก็ยังมีผลิตภัณฑ์อีกมากมายนะคะอย่างเช่น
ค่ะ
อ่า ยาบำรุงร่างกายอ่าซันไลท์แล้วก็เป็น ยาอาหารเสริม เอ่อที่ช่วยควบคุมน้ำหนักอะค่ะอ่า Easy Root อะไรอย่างนี้ด้วยนะคะเอ่อทางคุณเอ่อคุณมุ้ย เอ่อสนเอ่อคิดยังไงกับผลิตภัณฑ์เสริมอาหารแล้วก็ Easy Root อ่ายา เอ่อเป็นผลิตภัณฑ์เอ่อเสริมอาหารทำด้านควบคุมน้ำหนักอะค่ะ
อ๋อ ก็จะแนะแนะนำ
ค่ะค่ะท่านใดที่สนใจนะคะ ติดต่อได้ที่สาขาท่าตะเกียบนะคะหรือว่าท่านใดที่เอ่อจะติดต่อที่เอ่อคุณมุ้ยนะคะพี่มุ้ยเอ่อติดต่อได้ที่เบอร์
สองห้าห้า หกเจ็ดศูนย์หกค่ะ
ค่ะก็คือก็จะได้คำแนะนำหรือว่าเอ่อปัญหาเกี่ยวกับสุขภาพหรือว่าปัญหาเกี่ยวกับโรคพืชนะคะติดต่อได้นะคะกับพนักงานใหม่ของเรานะคะ ค่ะก็แค่นี้ค่ะจากสาขาท่าตะเกียบนะคะ